สวัสดีครับ เราจะมาดูหน้าตาของ Web Console นะครับของตัว Blade Server กันนะครับ ว่ามีหน้าตายังไงนะครับ ผมลองเข้าไปที่ IP ของหน้า Web Console นะครับ หลังจากเข้าไปที่ IP ของหน้า Web Console แล้วนะครับ ผมกด Login เข้าไปนะครับ อย่างที่เรียนให้ทราบนะครับว่า concept ของตัว Blade Server นั้น สามารถที่จะควบคุม control อุปกรณ์ทุกๆอย่างภายใน Chassis หรือว่าโครงได้นะครับ ลองมาดูของในส่วนของตัว Chassis Front กันก่อนนะครับ Chassis Front นะครับจะบอกเอาไว้ว่าณปัจจุบันนะครับมีดิสใส่เข้าไปที่ RAID ด้านหน้าเท่าไหร่นะครับ และนะครับตัว Compute นะครับมีกี่เครื่องนะครับที่ plug in เข้าไปภายในระบบนะครับ คุณสามารถที่จะจัดการกับดิสต่างๆ ข้างหน้าได้นะครับ โดยการคลิกขวาเลือก Drag and Drop คลิกเข้าไปนะครับ สามารถที่จะ identify disk อะไรต่างๆได้นะครับ ผมกดเข้าไปที่ storage นะครับ storage นะครับ สามารถที่จะ manage ผ่าน disk ด้านหน้าได้ว่า disk ด้านหน้าทั้ง 6 ลูกนะครับ จะให้เป็น RAID อะไรนะครับ เช่น disk virtual ก้อนแรกนะครับ อาจจะให้เป็น RAID 6 นะครับ ก้อนที่ 2 จะให้เป็น RAID 5 ก็สามารถทำได้ แต่ในที่นี้ผมกำหนดให้เป็น RAID 6 ทั้งคู่นะครับ เนื่องมาจากว่าหากดิสลูกใดลูกหนึ่งเสียนะครับ อีกลูกหนึ่งสามารถขึ้นมา standby ได้ในทันทีนะครับ คือถ้าดิสหนึ่งลูกเสีย อีกลูกหนึ่งเสียนะครับ ก็ยังถือว่ายังปลอดภัยอยู่ แต่ถ้าทำเป็น RAID 5 นะครับ คือ 3 เสียได้ 1 นะครับ ถ้ามีการเสียมากกว่า 1 นะครับ ทีนี้ก็ข้อมูลก็จะมีปัญหาแล้วนะครับ ในส่วนของตัวด้านหน้า Chassis Front ก็จะมีในส่วนของตัว Disk นะครับกับ Compute นะครับ ซึ่งบอกสถานะต่างๆเอาไว้นะครับ ตัว Compute นะครับสามารถที่จะรีโมทเข้าไปควบคุมอุปกรณ์ภายในได้อย่างเต็มรูปแบบนะครับ เช่น ผมอยากจะสั่งไปเปิดที่ Compute 2 นะครับ ผมคลิกเข้าไปที่ตัว Compute ผมคลิกเข้าไปที่ตัว Compute 2 จากนั้นผมกด Power On นะครับ ก็สามารถสั่งเปิด Compute 2 ได้นะครับ โดยปกติแล้วเวลาที่เปิด Compute 2 นะครับ เวลาที่เปิด Compute 2 แล้วนะครับ เราสามารถพอดีตอนนี้สถานะอาจจะมีการแจ้งเตือนสักนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าการเปิด Compute 2 นั้นจะต้องใช้ปลั๊กตัว power supply ตัวที่ 2 เข้าไปด้วย แต่ว่า power supply ตัวที่ 2 ตอนนี้ยังไม่ได้เสียบเข้าไป ผมขออนุญาตเข้าไปเสียบก่อนนะครับ ตอนนี้ผมเสียบตัว Compute 2เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ Compute 2ก็ จะเริ่มทำงานเป็นปกติแล้วนะครับ มาดูที่ตัว Chassis Front แล้วไปที่ Chassis ตัวนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ลองกด Refresh สักทีหนึ่งนะครับ Compute 2ก็ถูกเสียบเข้าไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ในการ present ตอนนี้อาจจะเสียงดังสักนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าผมทำงานข้างๆ Blade Server นะครับ เหมือนกับ มีรถยนต์มาจอดด้านข้างเลยนะครับ เสียงจะค่อนข้างดังนะครับ เพราะว่า แชสซีโครงนั้นถูกออกแบบมาเพื่อที่จะรักษาสมดุลแวดล้อมภายในให้มีเสถียรภาพสูงสุดนะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของตัว Chassis Front แล้วนะครับ ผมสั่งเปิด Compute ด้านหน้านะครับ ผมคลิกเข้าไปที่ตัว Remote KVM นะครับ ผมสามารถที่จะเข้าไปเห็น มอนิเตอร์ด้านหน้าของตัว Compute 2 ได้เลยนะครับ Compute 2 ตอนนี้นะครับ ก็มีการติดตั้งตัว VMware เอาไว้นะครับ ทีนี้ ตัว Blade Server นะครับ control ได้มากกว่านั้นอีกนะครับ ก็คือสามารถที่จะเข้าไปเซตในระดับ BIOS ของเครื่องได้เลยนะครับ ผมคลิกเข้าไปที่ Compute 1 นะครับ ซึ่ง Compute 1 นะครับ ผมคลิก Power On นะครับ หลังจากผมสั่งเปิด Compute 1 แล้วนะครับ หลังจากผมสั่งเปิด Compute 1 แล้วนะครับ ผมสามารถที่จะรีโมทเข้าไปข้างในนะครับ ผมสามารถรีโมทเข้าไปข้างในนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเซต BIOS นะครับ ผ่านหน้า Web Browser โดยตรงได้เลยนะครับ ในที่นี้นะครับใช้ตัว Intel Xeon นะครับ เห็นไหมครับ ผมสามารถ Enter Setup เข้าไปนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเซต ในส่วนของตัว ค่า BIOS ต่างๆ ภายในตัวเครื่องผ่านหน้า Web Browser ได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นคุณสมบัติอีกอย่างหนึ่งของ ตัว Blade ซึ่งเมื่อท่าน ตั้งเอาไว้ที่ไหนแล้วนะครับ ก็ สามารถที่จะ ลืมเกี่ยวกับตัว ที่จะต้องเข้าไป on-site ลูกค้าได้เลยนะครับ ผมสั่ง power off ผมสั่ง force power off ไปนะครับ เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ในส่วนของตัว ผมลองสั่ง power on ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เปิดเครื่องขึ้นมาตามปกติไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูคุณลักษณะเด่นของ CPU ภายในตัว Blade กันว่ามันต่างจากเซิร์ฟเวอร์ตระกูลอื่นๆยังไงนะครับ เพราะว่ามันเป็น Enterprise CPU จริงๆนะครับ CPU ตัวอื่นนะครับ จะมีอยู่ 4 core 8 core นะครับ แต่ CPU ของตัว Blade นะครับ จะเป็น CPU number อะไรผมจำไม่ได้จริงๆนะครับ แต่ว่า CPU ของตัว Blade นั้นจะมีถึง 24 core เลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวในช่วงที่รอ boot Compute 1นะครับ ในช่วงที่รอ boot Compute 1เราไปดูในส่วนของตัว Chassis ด้านหลังกันนะครับ ตอนนี้เครื่องก็กำลังบูตอยู่นะครับ ก็ต้องปล่อยให้ เครื่องบูตไปก่อนนะครับ เราไปดูในส่วนของตัว Chassis Back ด้านหลังกันนะครับ Chassis Back ด้านหลังนะครับ สามารถที่จะมอนิเตอร์ในส่วนต่างๆ คลิกเข้าไปที่ตัวสวิตช์นะครับ สามารถที่จะ configure สวิตช์ได้นะครับ สวิตช์ในตัว Blade นะครับ ในที่นี้นะครับจะมีอยู่ 10 พอร์ตด้วยกัน 10 พอร์ตของตัวสวิตช์นะครับ สามารถที่จะสร้าง VLAN ID ต่างๆ ภายในระบบได้ การสร้าง VLAN จะมี คุณประโยชน์มากนะครับ เช่น VM ใน Compute ตัวนี้นะครับ ให้ access ไปที่ เซิร์ฟเวอร์พอร์ตนี้พอร์ตนี้นะครับ ซึ่งก็จะทำให้ สามารถที่จะ ลดปัญหาคอขวดภายในระบบ Blade ได้เป็นอย่างดีนะครับ ในช่วงที่รอนะครับก็ จะไปดูในส่วนของตัว Chassis Back กันก่อนนะครับ Chassis Back นั้น จะมีในส่วนของตัวคอนโซลตัวนี้นะครับ คอนโซลตัวนี้คือ คอนโซลที่จะมา manage ในส่วนของตัว Blade Server ทั้งหมดนะครับ ตัวนี้เป็นตัว Power Supply นะครับ สามารถที่จะใส่ได้มากสุดคือ 3 ยูนิตเท่านั้นนะครับ ด้านข้างจะเป็นพัดลมระบายอากาศ นะครับ ซึ่งมีการระบายอากาศอย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับ อย่างที่ผมเคยบอกไปว่า ตัว Blade Server นั้นนะครับ ในตัว Compute ที่ภาพที่เคยแสดงให้เห็นนั้นจะเห็นว่า พัดลมใน CPU ก็ไม่มีนะครับ ตอนนี้นะครับ พัดลม ขอกลับไปที่ตัว Blade สักนิดนึงนะครับ พัดลมในตัว CPU ก็ไม่มีนะครับ แต่ว่า Blade สามารถที่จะทำงานได้เปิดทิ้งไว้ที่เคย burn นะครับ ต้องเรียนว่า burn ไว้ เพียง 2 สัปดาห์เท่านั้นนะครับ แต่ว่า โดยโครงสร้างของ Blade แล้วนะครับ จะเปิดเป็นปีโดยที่ไม่ปิดเลยนะครับ สถานะตอนนี้นะครับ VM โหลดเรียบร้อยนะครับ ผมจะรีโมทเข้าไปที่ตัว ESXi สักนิดหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะให้เห็นว่าตัว Blade นั้น ทรัพยากรข้างในมองยังไงนะครับ เบื้องต้นผมเข้าไปที่เมนู Configuration ของ vSphere ของตัว vSphere ในตัว Blade ก่อนนะครับ ดูในส่วนของตัว Processor เห็นไหมครับ Processor นะครับ CPU Socket นะครับ จะมี 2 คอนะครับ CPU จะเป็นประเภท E5645 นะครับ Core Processor เห็นไหมครับ มีความแตกต่างจากเซิร์ฟเวอร์ธรรมดา หรือเซิร์ฟเวอร์ทั่วไปที่ขายเป็นอย่างมากนะครับ Logical Processor นะครับ มีมากถึง 24 core เลยทีเดียวนะครับ ซึ่ง ถ้าหากว่า ท่านมีการสร้าง VM ต่างๆ ภายในตัวเครื่องแล้วนะครับ ท่านก็สามารถที่จะ assign ในส่วนของตัว CPU นะครับ แล้วก็ Memory นะครับ ไปให้กับ VM ต่างๆ ภายในเครื่องได้ อย่างมีประสิทธิภาพ เพราะว่า CPU มีมากถึง 24 core เลยทีเดียวนะครับ ซึ่งถ้าเป็นธรรมดา Xeon ก็จะมีแค่ 4 core แต่จะมี cache ปริมาณมากนะครับ เราดูในส่วนของตัว chassis ด้านหน้าแล้วนะครับ เรามาดูในส่วนของตัว Compute นะครับ ดูในส่วนของตัว Chassis Back แล้วนะครับ คุณประโยชน์ของ Blade Server นะครับ จริงๆแล้วนะครับ ก็ เรียนให้ทราบว่าโครงสร้างของ Blade Server นั้นคือการทำโครงนะครับของเซิร์ฟเวอร์ขึ้นมา โครงของเซิร์ฟเวอร์ที่มีประสิทธิภาพนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Redundant Power Supply นะครับ ไม่ว่าจะเป็น RAID ทุก RAID ในโลกนะครับ สามารถที่จะทำได้ RAID 5 RAID 6 RAID 1 RAID 0 RAID 10 RAID 10 RAID 50 RAID 60 นะครับ สามารถที่จะทำได้นะครับ คุณประโยชน์สำคัญอันดับแรกเลยก็คือการแชร์ในส่วนของตัวทรัพยากรต่างๆ เช่นนะครับ Redundant Power Supply นะครับ คุณสมบัติที่2นะครับก็คือในส่วนของตัว License ของตัว Windows นะครับ ถ้าหากว่าท่านใช้ตัว Blade Server แล้วนะครับ ใน Blade Server ของท่านจะมีอยู่กี่ VM ก็แล้วแต่นะครับ จะมีอยู่กี่ VM ก็แล้วแต่ คุณสามารถที่จะซื้อ License Windows เพียงแค่ License เดียวเท่านั้น คือ License ของ Windows Internet Data Center นะครับ Windows Data Center นะครับ License หนึ่งจะตกอยู่ประมาณแสนกว่าบาทนะครับ ก็จะสามารถที่จะครอบคลุมพร้อมทั้งองค์กรได้เลยนะครับ คุณลักษณะคุณประโยชน์อันดับอย่างต่อมาก็คือในส่วนของการประหยัดพื้นที่นะครับ ก็คือตัว Blade นะครับ สามารถประหยัดพื้นที่ได้เป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายก็คือคุณลักษณะของการควบคุมส่วนต่างๆ ผ่าน Web Browser ได้ทุกสัดส่วนนะครับ ก็ซึ่งคุณประโยชน์โดยทั่วไปนะครับ ผมก็จะมีเขียนบอกไว้โดยละเอียดแล้วผ่านหน้าเว็บไซต์นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ